สวัสดีครับ วันนี้ทริปแรกทริปหลายทริปแล้วแหละแต่เป็นครั้งแรก ที่
มาตกปลาแบบจริงๆจังๆ
ถ่าย ได้ลองถ่ายเนี่ย
<laughs> ทริปแรกที่ตกปลาแบบจริงๆจังๆเลยเอาสักช็อตหนึ่งก่อน
ได้ลองถ่าย ก็ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เขื่อนเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีนะ
แพไต๋นกนะครับ
แพไต๋นกครับก็ ไม่รู้จะมีตัวให้เห็นกันหรือเปล่าแต่ ก็ไป นะ
ก็ไปครับขอให้ได้เอาคันลงน้ำ
อะไรก็แล้วแต่ขอให้เอาคันลงน้ำไว้ก่อน อยากไปเรียกว่า งี่ <laughs> นะก็คือ ก็เดี๋ยวลองดูครับวันนี้มีสมาชิกมา วันนี้อยู่ในรถ4คนครับผมก็ เดี๋ยวไปเจอที่นู่นอีก3คน ก็นัดเจอกันที่นครปฐม ก็เดี๋ยวไงเรา ค่อย ไปเจอกันที่ ปั๊มจุดนัดพบอีกที
อย่างน้อยวันนี้ก็มีพ่อครัว
นี่พ่อครัว
2 คนนะครับ
มีพ่อครัว2คน
ยังไงก็ไม่อดตาย
กับข้าวเราเตรียมมาให้แน่น ปลาไม่แดกกูก็มีปลากระป๋องกิน <laughs> โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ จุดนัดพบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มารวมตัวกันเรียบร้อยแล้ว รอนานมากๆเลยรอจนไม่อยากรอแล้วรอจนจะขาดใจรอจนหลับไปประมาณ 2,345 ตื่น ตอนนี้ก็พี่จิมป๋า ลุงไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ตอนนี้ครบหมดแล้วพร้อมเดินทาง แล้วไงต่อ
หันมาถามทำไมล่ะเราไปไหนครับ
ไป ลงแพกันที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเราจะไปตกปลากัน
เดี๋ยวเราไปเจอที่
ที่ตลาดทองผาภูมิอีกทีครับ สวัสดีจ้าตอนนี้เราก็มาถึงตลาดทองผาภูมิเป็นที่หมายแรกกันแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะซื้อของกันก่อนเราจะไปซื้อพวกผักอาหารสดอาหารแห้งแล้วก็ของสิ่งที่จะเป็นไปลงแพกัน แล้วต่อจากนี้เราจะเดินเข้าไปที่ตลาดกันข้างในตลาดด้านในตอนนี้ ตลาดทองผาภูมิ ขับรถมาออกจากนครปฐมประมาณตี 3ถึงทองผาภูมิ7 โมงพอดี กะเวลาได้โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปซื้ออาหารกันก่อน ไปตลาดกันไป จ่ายแล้วผมจ่ายแล้ว สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายกันแล้วก็คือที่นี่คือเขื่อนเขาแหลมนะฮะอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้เราก็จะรอเรือที่จะ ไปขึ้นแพกัน ตอนนี้
ภาพ
บรรยากาศตอนเช้าเวลา 8:30 น.แดดออกแล้วก็ยังเย็นอยู่นะครับเพราะยังมีหมอกอยู่เลยเห็นไหมหมอก เต็มเลยอันนี้คือผู้ร่วมทางของเราลุงนะลุงอะไรลุ
ลุงต่อครับลุงต่อ
งต่อ อันนี้น้องจ๊อบ ป๋า ฝรั่งขายถั่วพี่ปูนอ่ะดูเสบียงนี่เสบียง ดู กินไม่หมด มากี่วันนะ ไม่คนถ่ายก็พูดได้มีปากเหมือนกัน นี่คันนี้เสบียงคันนี้เบ็ด
อันนี้อุปกรณ์นะครับ
อุปกรณ์
ไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ครับไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยนี่
<laughs> ต้มยำ
ซื้อเตรียมไว้ก่อนนะครับ จะทำอะไรยังไม่รู้ เดี๋ยวไปรอลุ้นที่แพว่าอีกชุดเนี้ยมันจะทำอะไรกันได้
ใช่มันต้องมีให้ทำบ้างละ
อย่างน้อยๆก็คือผมมีหมูมาแล้วล่ะ
<laughs> เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันนะฮะ สวยสวยบรรยากาศดีตอนนี้แดดออกแล้วก็ยังมีหมอกอยู่เลยนะฮะยังมีหมอกกันเต็มเลยหมอกตามยอดเขา คนก็มาได้พอสมควร เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมบรรยากาศที่ตอนขึ้นแพแล้วนะครับตอนนี้เราจบกัน ตอนนี้ก่อน เดี๋ยวรอเรือมารับไปขึ้นแพนะครับเจอกันที่บนแพบาย
นี่เปล่า
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ลงเรือกันแล้วนะจ๊ะตอนนี้ก็กำลังจะไปที่แพจุดหมายกันไปที่หมายตกปลากันตอนนี้ เรือออกแล้วโชเฟอร์พี่สุดหล่อใจดีนะครับผมจะเรา
บอกพี่สายด้วยบอกพี่
ไต่อะไรนะ
ไอ้นก
ไต่นก สวัสดีครับพี่ไต่นกครับผม เป็นไงบ้างพี่ พี่บอกอย่ายุ่งกับกูกูจะขับเรือ โอเคครับเดี๋ยวเราจะล่องเรือไปเรื่อยๆประมาณเกือบ
รับได้ไหม
40 นาทีเดี๋ยวเราจะพาชมเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆจะ ชมบรรยากาศตามท้องภูเขาท้องน้ำว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
ท้องน้ำเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บนแพแล้วนะเดี๋ยวต่อจากนี้จะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ สวัสดีจ้าตอนนี้เราก็อยู่บนแพกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อก่อนที่เราจะขึ้นแพเรามีภาพบรรยากาศให้ดูแน่นอนสวยแน่นอนชมวิวทิวทัศน์ล่องเรือมาเกาะมาบนแพเรานะครับบนเขื่อนอะไรนะ <laughs> เขื่อนเขาแหลมโอเคเขื่อนเขาแหลมครับตอนนี้ก็กำลังประกอบอุปกรณ์ตกปลากันอยู่นะครับลุง เตรียมพร้อมเลย เบ็ดวันนี้ประมาณเกือบ 4,582 คัน
เยอะไป
ใช่ตอนนี้มาดูห้องครัวดูห้องครัวดีกว่า เราอยู่กันเป็นแบบแพครอบครัวนะฮะแพมินิ ด้านนี้ฝ่ายครัวนะจ๊ะ เจ๊ปูนหั่นหมู อันนี้ข้าวหุงข้าวแล้วหุงข้าวแบบว่า กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินเพราะไม่มีหม้อ ที่สุดเลย พีคสุด
คือ
ห้องน้ำ
ทำไม
ทุกอย่างโอเคหมด
แต่
แต่ เวลาขี้ ต้องตักน้ำมาล้างตูดเอง
กาแฟเลย
ได้อยู่
สักหน่อย
เขาถือว่าตอนนี้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติบำบัดครับ นี่แหละชีวิตมนุษย์ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้
เราต้องอย่าไปติดกับความสบาย
ใช่ อย่าความหรูหรา
และไอ้ที่อยู่บนเกาะนั่นคืออะไร
คุณ อ๋อได้เครื่องทุ่นแรงเรา นิดนึง <laughs> โอเคจ้ะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอนตกปลาได้ตอนตกปลานะครับจะดูนี่วันนี้ ว่าจะฝีมือแต่ละคนว่าจะเป็นขนาดไหนคอยรับชมรับฟังกันนะฮะ
คันที่ออกงานมากที่สุด
เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวทำกับข้าวก่อนหิว
คันที่ออกงานมากที่สุด คันจะไม่ค่อยได้ออกงาน
ครับก็มาอยู่กับผม
ส่วนมากจะส่วนมาก
สักช่วงหนึ่งนี่น้องจ๊อบกำลัง น้องจ๊อบทำอะไรอยู่ครับ
ประกอบเบ็ดครับประกอบเบ็ดตกปลาครับเตรียมตัวครับ
วันนี้คาดหวังไว้เยอะไหมครับ
เอาสักหนึ่งตัวก่อนครับเป็นความคาดหวังที่ดี
ป๋าครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังประกอบคันเบ็ดอยู่ครับ
คาดหวังไว้เยอะไหมครับ
อ๋อคาดหวังว่าได้ปลามาทอด ได้พริก เราไม่หวังมาก
ได้ก็ได้
ได้ก็ได้
ไม่ได้ก็
ถ้าไม่เมาซะก่อนก็คงได้
<laughs> ข้างหลังครับ
สวัสดีครับ
คาดหวังอะไรครับ
ผมจะเอาปีศาจให้ได้ครับพี่
มันคืออะไรครับ
ไม่รู้เลย
อ่ะยังไงก็เดี๋ยว ตอนช่วงนี้ก็ขออนุญาตประกอบเบ็ดกันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว
เฮียใครมันฆ่ากูอะ
ยังไงก็ จะ ถ่ายกันให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแพไต๋นกที่เขื่อนเขาแหลมนะครับก็ ยังไงก็
มาตามคำเรียกร้อง
ใครสนใจก็ติดต่อไปเลยนะครับแพไต๋นกนะ หรือแพจันทิมานะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวชมอากาศไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมของกันเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราวางเบ็ดกันแล้วเห็นไหมเบ็ดกี่คันดูได้เลย มีตอนนี้มีหน้าที่รออย่างเดียวเลยรอไปดูไหมออกไปดูไหม
ใส่รองเท้าไหม
มันจะย่ำตอกไหม
ไม่ย่อมต๊อกหรอกแต่มันจะร้อน
เดี๋ยวไปดูกันมาตามมาตามไป ค่อยๆเดิน โอเค เนี่ยมันเขื่อนเขาแหลมมันกว้างมากเลยนะ มีแต่ภูเขาล้อมรอบล้อมรอบล้อมรอบบรรยากาศโอเคสดชื่นตอนนี้ก็อาจจะร้อนแหละธรรมชาติของเขากลางคืนเดี๋ยวจะดูบรรยากาศกันอีกทีว่าจะเหน็บหนาวเย็นแสนเข็ญขนาดไหนนะฮะ ก็รอปลาตรงนู้นก็เหมือนกันเลยมีเบ็ดอีกเหมือนกัน เนี่ยทำให้แดกก็เรื่องมากบ่นไม่รู้จากอะไรเลยนะเนี่ยทำกับข้าวให้แดกบ่นข้าวแข็งไม่อร่อย สั่งทำแดกเองทำแดกเอง บ่นบ่นไม่เลิก บ่นแล้วก็แดก มาไปดูไปดูไปดู ลุง อร่อยไหม
ก็ได้อยู่นะ อาหารหลักเลยง่ายๆไข่เจียว
มีอะไรบ้างไข่เจียวแล้วอะไร
ไข่เจียว ผัดกะเพรา
สามชั้น
หมูสามชั้น แต่ข้าวอย่างเหี้ย
ข้าว
ข้าวออเดนเต้
ข้าวเดนเต้
กินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับ
โอเคเดี๋ยว ต่อจากนี้เราจะแผนบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะได้ผลรางวัลยังไงยังไงเดี๋ยวเราจะติดตาม กันถ่ายวิดีโอกันให้ดูอีกทีตอนนี้ มีหน้าที่อย่างเดียวคือ รอรอ รอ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 
กดเหลืองครับผม
หัวเหลืองครับมาแล้วครับ คันเกือบตกน้ำดีนะไม่ติดหัวลอก
อุ้ย ปักมาเลย
สวัสดีจ้า เมนูเย็นนี้นะจ๊ะ ปากกาฮะ เขาเรียกปากกลางในกระชังมีปลากดอยู่กดกะกลาง เสร็จกูแน่ แน่เสร็จกูแน่กูจะชูชีมึง
กลางชิบหาย
สวัสดีครับ
เป็นไงตอน
ยามค่ำคืน Night Fishing
ช่วง ค่ำนะ
Night Fishing ของเรา ก็กลางวันเราไม่ได้ถ่ายไปเลยพอดี ว่าก็มีถ่ายบ้างมีทั้งปลากดมีทั้ง ปลากากดเหลืองและปลากา
ปลา แล้วก็ปลาหมอเลยนะ
อยู่นี่ ปลาบัตเตอร์
เออ
ตัวใหญ่ๆ นะครับ สายเดี๋ยวมันเข้าเฟรมหน่อย นี่
อธิบายนี่คือปลาอะไร
อันนี้กดอะไรนี่กด
ยังไงเฮ้ยไอ้เหี้ยหลุด
นี่ นี่อยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้ยังอยู่
ยัง
ตัวเล็กตัวน้อยนะครับแล้วก็ แดกแล้วครับ
นะไม่ปล่อย
แดกครับ
ไม่
อันนี้ก็นี่หน่อย
อันนี้ลูกกด
เที่ยวเดียว2ตัวครับ
โอเคครับปลาทูวันนี้
โอ้โหไอเนี่ยปลาบางไฟครับมองไม่เห็นหน้าเลย
มึงเอาไมค์สัมภาษณ์ปลาทำไมครับ
<laughs> ไปลง
โอเคครับเดี๋ยวกลางคืนนี้อาจจะมีอะไรดีๆอีก เหลือเราเจอกันครับผม
สวัสดีจ้าวันนี้วันที่2นะจ๊ะตอนกลางคืนแล้วก็ตกกันแต่เราไม่ได้เอามาดูเพราะเรา พักผ่อนกันนะครับพอตอนนี้เช้ามานี่ ปากกาจับปากกา อีกาดำนะจ๊ะตัวที่2ของเราไซส์นี้ประมาณ3โล ก็รวมๆกันแล้วที่เราตกกันได้ก็มีตะเพียนหมอตะกับปากกาปลากดรวมๆกันแล้วก็เกือบ30ตัวแล้วนะครับเราก็กินกันไปบ้างแล้วอันนี้คือบิ๊กแพ็คของเรานะนี่ในกระชังดูในกระชัง ดูเพื่อนนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวเราจะมีผลงานมีใหญ่กว่านี้แล้วก็ต้องมีใหญ่กว่าเดิมคอยดูกันนะจ๊ะจะเฟาหรือจะว่าวยังไงคอยดู หลังจากที่เราได้ปลากันแล้วนะครับ มันก็ต้องมีเมนูปลาใช่ป่ะ มา ดูเมนูปลากันเลย นี่เลยสดๆเลยเนี่ยหมอตะกับเนี่ย
หมอตะกลับ
ตะกับโอเคดู กลับด้าน
หมอตะกลับ
โคตรหอมอ่ะบอกเลยโคตรเฟี้ยวอ่ะ แม่งฟินาเล่นี่มาเท่าไหร่นะนี่อย่างแรก เอาไปก่อน ในหม้อ ไม่รู้จะเห็นอะไรป่ะนี่หม้อนี้อันนี้ข้าวนี่ อันนี้ต้มยำ กดเหลืองกับช่อนน้อย เดี๋ยวผมจะคนให้ดู ว่าปลาเป็นไง นะ
ยั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้าดูดิเนื้อเด้ง แล้วอุ่นก่อนกิน ดูดิ ของดีอ่ะ
ยั่วๆจ้า
อะไร
ของที่เขาแหลม
ยางป่าต่อไม่มีตะแกรง
เนี่ยวิถีชาวบ้านเขาเรียกวิถีชาวบ้านเดี๋ยว จะมีอะไรสนุกๆมาดูอีกโปรดติดตามนะครับ มีอีกก่อนกลับมันต้องมีสนุกถ้าไม่สนุกไม่ใช่จับฉ่ายนะจ๊ะเจอกันจ้ะ2 3จ้ะ วันนี้ก็จะมาถึงข้าวมื้อกลางวันกันแล้วนะครับ ผลงานปลากดของเราปลากดเหลืองนี่ปลากดเหลือง ต้มยำปลากดเหลืองนะจ๊ะ ใส่ใบกะเพราผักชีฝรั่งกลิ่นหอม ปลากดนี่ต้องต้มยำน้ำใสเท่านั้นถึงจะอร่อยไม่ได้การลวกจิ้มนี่ กลับไปเลยไม่ได้ แล้วก็ ตอนนี้บรรยากาศฝนเริ่มครึ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องใกล้จะกลับไปแล้วใกล้ หมดเวลาสนุกกันแล้ว งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับเดี๋ยวจะมีบรรยากาศตอนกลับให้ดูเหมือนเดิมเหมือนตอนมาเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนกลับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปเลยเดี๋ยวตอนนี้ของพวกเรากินข้าวกันก่อนนะฮะใครพูดอะไรวะ
จะดูปลาก่อน
ดูปลา
เดี๋ยวตัด
เดี๋ยวตัดภาพไปดูผลงานของเราก่อนผลงานของเราก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับเพราะเราใช้มากินเป็นบางส่วนแล้ว
เยอะ
รอชมได้เลยครับ
กินเยอะหลุดเยอะ
ครับ
หลุดเยอะเพราะปล่อย
ทำบุญครับอย่าทำบุญ
ไม่ใช่แม่งหลุดมือ
ครับผม ครับส่งท้ายนะวันนี้เรามาดูผลงานกันก่อนกลับนะฮะ แค่นี้ ปริมาณแค่นี้ เป็นไงพอใจไหม
ก็แค่พอกิน
ใช่พอกินที่เหลือแล้วกินไปบางส่วนแล้วนี่ดูอีกาดำ
ไม่ตกก็นอนนะครับ
ใช่
ไม่ตกก็นอนมีอยู่สองอย่าง อีกอย่างนึงคือเมา แต่ก็ประสบ ความสำเร็จเกินคาดนะครับวันนี้
เรากินในกดไปแล้วด้วย
ใช่ต้มยำไปแล้วเฟี้ยว
ปรากฏในกดต้มยำไปแล้วอะไรไปแล้ว
ชื่อแพ้ด้วย
ขอบคุณ
แพร
พี่ไต่นกนะครับที่อำนวยความสะดวกให้พวกเราทุกอย่าง มีโอกาสเราจะมาใหม่คลิปนี้ก็ถือว่ามาพักผ่อน
ใช่ครับธรรมชาติ
สนาม
ลมเย็น
ธรรมชาติลมเย็นมากินบรรยากาศ
มีหมอกให้ดูด้วย
ไม่ต้องแดด
โอ้ยครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินเดินอ้าวยังไม่จบ
แพไต๋นก เขื่อนเขาแหลมไว้อีกที่นะครับสนใจติดต่อโทรหาพี่แกได้นะครับ
เบอร์โทรศัพท์
ทิ้งเบอร์ไว้ให้
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ในท้ายคลิป เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินทางกลับไปแล้วนะครับเดี๋ยวขนของขึ้นเรือแล้วจะเดินทางไปข้ามขึ้นฝั่งเดินทางด้วยรถยนต์กันอีกทีหนึ่ง
ลากันเลยครับ
ลากันเลยนะครับ ลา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 ซ้อมไว้เราเมียไม่อยู่ใช่ไหม
อาบน้อยๆหน่อยเดี๋ยวน้ำเขาหมด
เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่อ่ะโอ้ยเหี้ย
ทำไมอ่ะ
มันจะนั่ง
ขอภาพเหรอ
นี่ถ้ากูลุกอ่ะ เฮ้ยถ้าเราลุกมา